ได้กินเลยอ่ะ
โอ้ยใช่กลิ่นดีมากเลยตอนนี้
กลิ่นคุ้นๆเนาะ
อันนี้จะทำอะไรกันคะในวันนี้
วันนี้จะทำแกงเขียวหวานนะครับ
โอ้ย
โอ้ พี่เป็นคนไทยหรือเปล่าคะเนี่ย
เป็นคนเกาหลีครับ แต่ว่าอยู่ไทยมานานแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าผมพูดชัดนะครับ
อ๋อ
นี่ถ้าเกิดได้ฝึกงานที่นี่คือทำทุกวันเลยไหมคะแผนก
ค่ะ
ทำทุกวันครับ
นี้
แล้วก็จะมีคอร์สแบบเรียนพิเศษกับพี่พี่เชฟด้วยนะครับ
อ่า
อืมคนที่ไม่เคยทำอาหารไม่เป็นจะมาลงลำบากไหมคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับพี่เนี่ยอยู่บ้านพี่ต้มมาม่าอย่างเดียว เนี่ยมาเนี่ยพี่เลยเรียนเป็นคนมีเซนส์นิดนึงการปรุงอะไรอย่างนี้ก็ทำได้อร่อยแน่นอนครับ
ค่ะ
อันนี้จะได้ทำทั้งวันเลยไหมคะ
ใช่ครับทำทั้งวันแล้วก็ถ้าข้างบนมีงานก็ไปช่วยข้างบนนะครับ
ในห้องเรียนจะเรียนประมาณกี่คนนะคะ
กลุ่มละสามคนก็ไปเรียนกับพี่ๆเขา ส่วนใหญ่จะอยู่ติดอยู่กับพี่เชฟตลอดเลย พี่ๆเขาก็จะสอนอันนี้ทำอย่างนี้ อันนี้ทำอย่างนี้รู้
จะได้แบบส่วนตัวเลย exclusive ไม่มีการผิดใช่ไหมคะ
ใช่เลย ไม่มีการผิดแน่นอนครับ
ถ้าเกิดฝึกงานที่แผนก kitchen อย่างนี้แล้วไปเรียนด้วยได้ไหม
ได้ครับ ถ้าเป็น minor อะไรเนี่ยพี่ก็เรียนภาษาอยู่ ก็ฝึกงานเสร็จก็ไปเรียนต่อ
อ๋อ
หรือว่าถ้ามีเรียนระหว่างฝึกงานอย่างนี้ก็ไปเราค่อยกลับมาทำงานต่อแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะไหวหรือไม่ไหว
อ๋อ
แต่ว่าเราว่าทุกคนไหวอยู่แล้ว
อ่า
อื ม